สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในวิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และพบกับดิฉันนางสาวสุภพรเรืองฤทธิ์ แผนกการบัญชี รหัส ศูนย์สองเก้า เสนออาจารย์กฤษณัฐคำอินค่ะ และหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือ ประโยชน์ของนันทนาการ กิจกรรมนันทนาการเนี่ยมีประโยชน์มากมายดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิต สอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม พัฒนาส่งเสริมความคิดและสติปัญญาแก่บุคคล สี่ ช่วยให้ได้พักผ่อนอันเป็นสิ่งจำเป็นของบุคคลอย่างหนึ่ง ห้า ช่วยให้เกิดความสุขและความพึงพอใจ หก สร้างเสริมมนุษยสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและสร้างความรู้สึกให้เกิดการยอมรับตนเองและผู้อื่น เจ็ด พัฒนาบุคคลในการทำงานร่วมกับผู้อื่น แปด ส่งเสริมให้เป็นพลเมืองดี เก้า ส่งเสริมและสร้างความรัก ความอบอุ่น ความเอาใจอันดีแก่สมาชิกในครอบครัว สิบ ช่วยถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรม อารยธรรมของมนุษย์ สิบเอ็ด ส่งเสริมการพัฒนาอารมณ์สุข รวมทั้งความสนุกสนานและความสงบสุข ลดความเครียด ความวิตกกังวล และทำให้อารมณ์ดี สิบสอง ช่วยให้บุคคลในอาชีพต่างๆได้พักผ่อน การมีโอกาสผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย มีเวลาร่วมความสนุกสนานในกิจกรรมนันทนาการ ใช้เวลาอื่นๆให้เป็นประโยชน์ สิบสาม ส่งเสริมในเรื่องการบำบัดรักษา เป็นกรรมวิธีและกิจกรรมที่ช่วยรักษาคนป่วยทางด้านร่างกายและจิตใจ สิบสี่ ส่งเสริมและบำรุงขวัญบุคลากรในหน่วยงาน การจัดกิจกรรมนันทนาการขึ้นในหน่วยงานต่างๆ ย่อมส่งผลดีต่อบุคลากรในหน่วยงาน ทำให้เกิดความรัก ความสามัคคี ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป และยังช่วยให้บุคคลเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสมรรถภาพที่ดี และมีความสมดุลของชีวิต และสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ